อ่ะมาต่อกันครับผมก็คือเซลนั่นบอกแล้วว่าอ่าเครื่องยนต์ของ อีซูซุ รถบรรทุกยูโรห้าของเฮานะครับแต่ละรุ่นนะครับมีการปรับเปลี่ยนหรือเพิ่มเติมอีหยังแน่นะครับก็สิมาเว้ากันเกริ่นถึงนะครับเซลนั่นก็สิเว้าถึงหลักๆของเรื่องเครื่องยนต์เนาะก็ก็สิว่าทันแต่เรื่องตัวเลขซึ่งโอ้โหค่อนข้างสิจำจำบ่เบิดดอกครับผมเซลนั่นก็ยังจำค่อนข้างยากนะครับในบางครั้งเนาะถ้าเกิดสิเว้าเรื่องตัวเลขให้พี่น้องฟังก็อืมนะครับเยอะแยะมากมายสิอาจสิบ่อยากฟังด้วยซ้ำนะครับผมอ่าฉะนั้นสิบ่ใครเว้าเรื่องตัวเลขแล้วก็หนึ่งกับภาษาอังกฤษเซลนั่นก็สิพยายามหลีกเลี่ยงหรือว่าแปลเป็นไทยแล้วนะครับสิได้เข้าใจง่ายๆกันเนาะครับประมาณนั้นนะครับอ่ะหลักๆนะครับผมรถบรรทุกของ อีซูซุ ยูโรห้านะครับรุ่นน้อยสุดของเฮานะครับก็คือรหัสเครื่อง สี่ เจ เจ ครับก็จะอยู่ใน เอ็น แอล อาร์ สี่ล้อน้อยกับ เอ็น เอฟ อาร์ นะครับก็จะมีการปรับเปลี่ยนปรับปรุงนะครับนิดนึงนะครับก็อย่างเช่นก็สิเป็นออกแบบหัวฉีดใหม่นะครับหัวฉีดใหม่นะครับหัวฉีดก็คือสิเพิ่มแรงดันนะครับเพิ่มแรงดันในการฉีดจ่ายน้ำมันนะครับให้เป็นละอองฝอยหลายขึ้นกว่าเดิมจากรุ่นเก่านะครับซึ่งเสียให้การเผาไหม้สะอาดหมดจดกว่าเดิมนั่นเองนะครับฉะนั้นมลพิษที่ปล่อยมาก็สิน้อยกว่ากว่าเก่านะครับนะประมาณนี้นะครับผมอ่ะอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นอ่าอ่า fuel collar นะครับ fuel collar ก็คือเป็นกรองน้ำมันนะครับกรองน้ำมันก็คือมีการปรับเปลี่ยนนะครับให้ลดอุณหภูมิน้ำมันนะครับให้เหมาะสมกับการเผาไหม้ในห้องเครื่องยนต์นะครับให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองนะครับซอยการเผาไหม้ของเครื่องยนต์นั่นเองครับประมาณนี้นะครับอ่าอย่างที่สามก็คือเป็นอ่ากองกองดักน้ำผมกองดักน้ำนะครับผมประมาณนี้นะครับกองดักน้ำคือแยกแยกออกนะครับแยกออกนะครับอ่ากองดักน้ำอ่ากองน้ำมันดักน้ำก็คือน้ำมันเชื้อเพลิงนั่นเองครับอ่าความหมายเดียวกันเนาะก็คืออ่าทำให้เชื้อเพลิงนะครับที่ที่เข้าไปในห้องเผาไหม้นะสะอาดขึ้นนะครับบางครั้งน้ำมันเชื้อเพลิงอาจจะมีสิ่งเจือปนเนาะซึ่งเฮาก็บ่ทราบนะครับแนมก็บ่เห็นนะครับอาจจะเป็นฝุ่นเป็นละอองเป็นอีหยังที่อ่าเครื่องยนต์บ่ต้องการนะครับก็คืออ่าสิดักไว้ให้ดีกว่าเดิมนะครับให้สะอาดขึ้นนั่นเองนะครับอ่าประมาณนี้ครับแล้วก็สิมีอ่า อี จี เอส นะครับ อี จี เอส Turbo นะครับอ่า อี จี เอส Turbo นั่นเองนะครับก็มีเขียนอ่าเพิ่มเติมปรับเปลี่ยนใหม่นะครับซึ่ง วี จี เอส ตัวใหม่นะครับก็คือเครื่องยนต์นะครับสิเฮ็ดอ่าสิทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับจากรุ่นเดิมนะครับแม้ขนาดในรอบเครื่องยนต์ที่ต่ำๆนะครับก็ยังสิอ่าอ่าเฮ็ดให้เครื่องยนต์น่ะทำงานได้อ่าต่อเนื่องนะครับราบรื่นนะครับแรงบิดดีต่อเนื่องนั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับในเรื่องของ วี จี เอส Turbo เนาะนะครับบ่ว่าแต่รอบต่ำหรือรอบความเร็วนะครับอ่าสิเร็วๆก็คือสิต่อเนื่อง smooth กว่าเก่านั่นเองครับประมาณนี้อ่าครับนะครับ กรองอากาศใหม่นะครับกรองอากาศกับเปลี่ยนใหม่นะครับก็คือให้ลูกใหญ่กว่าเดิมนะครับเพื่อนะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพนะครับของอากาศนะฮะที่เข้าไปในห้องเผาไหม้นะฮะในเครื่องยนต์นะครับได้มากขึ้นดีกว่าเก่านั่นเองนะครับผมในรุ่นนี้ก็จะมีการปรับเปลี่ยนของอากาศนำนะครับผม แล้วก็เป็น อี จี อาร์ อ่า Cooler นะครับ อี จี อาร์ Cooler นะครับอ่าอันนี้ก็ต้องเว้าภาษาอังกฤษล่ะครับมันจำเป็นนะครับเนาะอ่า อี จี อาร์ Cooler คือสิลดอุณหภูมิของไอเสียนะครับก่อนที่เข้าไปในห้องเผาไหม้ได้ดีขึ้นนะครับผม และก็ซอยนะครับซอยการเผาไหม้ในห้องเผาไหม้ อ่าของอุณหภูมินะครับในห้องเผาไหม้ลดลงนะครับฉะนั้นเครื่องยนต์ก็สิบ่ค่อยร้อนนั่นเองนะครับอ่าคือเปลี่ยนผลดีนะครับเป็นผลดีนะครับผมอ่าประมาณนี้ครับ